เพราะมันไม่ใช่เพียงรถไฟธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและการท่องเที่ยวของประเทศไทย ที่ยกระดับมาตรฐานขึ้นไปอีกขั้นแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกมุม ตั้งแต่ดีไซน์เทคโนโลยีฟีเจอร์สุดล้ำความสะดวกสบายการบริการไปจนถึงประสบการณ์การเดินทางที่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เหมือนโรงแรมกำลังวิ่งอยู่บนราง ทันทีที่รถไฟเคลื่อนตัวเข้าสู่ชานชาลา เสียงผู้คนที่มารอชมดังขึ้นเกรียวกราว ทุกสายตาจับจ้องไปที่ตัวรถไฟที่ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นด้วยโทนสีสมัยใหม่ ผสมผสานความทันสมัยแบบยุโรปกับความเรียบหรูแบบเอเชียได้อย่างลงตัว ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉพาะตัวเส้นสายของตัวรถที่ดูปราดเปรียวเหมือนรถซูเปอร์คาร์บนราง สร้างความรู้สึกว่านี่คือระดับใหม่ของรถไฟไทยที่พร้อมจะก้าวเข้าสู่เวทีโลกอย่างแท้จริง ตัวรถทั้งขบวนใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง มีการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อลดแรงต้านลม ทำให้วิ่งได้เงียบกว่าเดิมประหยัดพลังงานมากขึ้นและลดแรงสั่นสะเทือนเพื่อให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง เมื่อประตูเปิดออกสิ่งแรกที่ทุกคนรู้สึกได้คือความหรูหราของพื้นที่ภายใน การจัดแสงแบบอบอุ่นเฟอร์นิเจอร์ที่เลือกใช้วัสดุระดับพรีเมียม และพื้นที่เดินที่กว้างกว่ารถไฟไทยรุ่นก่อนๆอย่างเห็นได้ชัดห้องพักผู้โดยสารแบ่งเป็นหลายคลาส ตั้งแต่โซนมาตรฐานที่สะดวกสบายขึ้นมาก ไปจนถึงโซนดีลักซ์ที่ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังขึ้นเครื่องบินชั้นธุรกิจ และไฮไลท์ที่ทุกคนพูดถึงมากที่สุด คือห้องสวีทส่วนตัวที่มีเตียงขนาดใหญ่ ห้องน้ำในตัวและหน้าต่างพาโนรามาที่ให้เห็นวิวสองข้างทางชัดเจนแบบ 180 องศาทำให้การเดินทางกลายเป็นประสบการณ์สุดพิเศษ ในแต่ละตู้โดยสารมีจอควบคุมระบบดิจิทัลส่วนตัว ผู้โดยสารสามารถดูเส้นทางตรวจสอบความเร็วของรถไฟเปิดปิดไฟส่องสว่างปรับอุณหภูมิหรือเลือกความบันเทิงได้แบบส่วนตัว ระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงครอบคลุมทั้งขบวนทำให้คุณสามารถทำงานดูหนังเล่นเกมหรือไลฟ์สดระหว่างเดินทางได้แบบไม่มีสะดุด เหมือนกำลังนั่งอยู่ในคาเฟ่หรูหรือพื้นที่ทำงานส่วนตัวมากกว่ากำลังเดินทางด้วยรถไฟ นี่คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญที่ทำให้รถไฟไทยเข้าใกล้มาตรฐานระดับโลกอย่างแท้จริง อาหารบนรถไฟก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สร้างความประทับใจ ร้านอาหารภายในตกแต่งสไตล์โมเดิร์นลักซ์ผสมผสานความเรียบง่ายกับความหรูหราได้อย่างลงตัว เมนูมีตั้งแต่อาหารไทยรสชาติต้นตำรับ ไปจนถึงอาหารนานาชาติที่ปรุงโดยเชฟมืออาชีพ ใช้วัตถุดิบจากแหล่งคุณภาพทั่วไทย เสิร์ฟในภาชนะดีไซน์เฉพาะตัวทำให้ทุกมื้อระหว่างทางกลายเป็นความทรงจำที่แตกต่างจากการเดินทางครั้งไหนๆนอกจากนี้ยังมีเล้าพิเศษสำหรับผู้โดยสารชั้นพรีเมียม พร้อมบริการเครื่องดื่มพิเศษขนมและพื้นที่นั่งเล่นสบายๆที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังพักผ่อนอยู่ในโรงแรมระดับ 5 ดาวมากกว่าบนรถไฟ นอกจากดีไซน์และความล้ำสมัยแล้ว ระบบความปลอดภัยก็ถือเป็นหัวใจสำคัญ รถไฟรุ่นใหม่นี้ติดตั้งเทคโนโลยีตรวจจับแรงสั่นสะเทือน ระบบเบรกอัจฉริยะระบบควบคุมระยะห่างระหว่างขบวน และระบบตรวจวัดสภาพรางแบบเรียลไทม์ช่วยให้มั่นใจได้ว่าการเดินทางทุกเส้นทางจะราบรื่นและปลอดภัยที่สุด ระบบนี้ทำงานร่วมกับศูนย์ควบคุมหลักขององค์การรถไฟแห่งประเทศไทยทำให้ทีมงานสามารถติดตามสถานะของรถไฟตลอดเวลา อีกทั้งยังมีระบบสำรองพลังงานที่ทำให้รถไฟสามารถเคลื่อนต่อได้แม้เกิดเหตุฉุกเฉินบางรูปแบบ ซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่ที่ผู้โดยสารให้ความเชื่อมั่น ในแง่ของความเร็วรถไฟรุ่นใหม่นี้สามารถทำความเร็วได้สูงกว่ารถไฟไทยทั่วไปหลายเท่า แม้จะไม่ใช่รถไฟความเร็วสูงเต็มรูปแบบ แต่ก็ถูกออกแบบให้ทำเวลาได้ดีกว่าเดิมอย่างเห็นผลทำให้ระยะทางจากกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ที่แต่เดิมต้องใช้เวลายาวนาน ตอนนี้ใช้เวลาที่สั้นลงกว่าเดิมมาก ทำให้ทั้งนักท่องเที่ยวและนักเดินทางทำงานรู้สึกสะดวกสบายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางพักผ่อน ท่องเที่ยวทำงานหรือเยี่ยมครอบครัวทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายขึ้นในทันที อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้รถไฟนี้เป็นกระแสอย่างมาก คือความรู้สึกภูมิใจของคนไทยทุกครั้งที่มีการเปิดตัวรถไฟรุ่นใหม่ ผู้คนมักจะตื่นเต้นแต่ครั้งนี้พิเศษมากกว่าเดิมเพราะนี่คือการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยในการพัฒนาระบบขนส่งสมัยใหม่ และเป็นการประกาศว่าไทยพร้อมก้าวสู่ยุคใหม่ของการเดินทาง ที่เทียบชั้นกับประเทศพัฒนาแล้วได้อย่างน่าภาคภูมิใจ เส้นทางกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ถือเป็นเส้นทางท่องเที่ยวยอดนิยมที่มีผู้โดยสารจำนวนมาก การมีรถไฟหรูรุ่นใหม่นี้จะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ ทำให้เศรษฐกิจท่องเที่ยวเติบโต และสร้างภาพลักษณ์เชิงบวกให้ประเทศอย่างมหาศาล ในช่วงเวลาที่รถไฟค่อยๆ ออกเดินทางผู้โดยสารสามารถสัมผัสวิวสองข้างทางที่สวยงามของไทยได้อย่างเต็มตา ไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาภูเขาวัดตลาดและหมู่บ้านต่างๆ เส้นทางนี้ถือเป็นหนึ่งในเส้นทางที่สวยที่สุดของประเทศ และเมื่อได้ชมผ่านหน้าต่างแบบพาโนรามาของรถไฟหรูยิ่งทำให้ทุกอย่างพิเศษมากขึ้น วิวที่เห็นชัดเจนขึ้นกว่าเดิมแสงธรรมชาติที่ส่องเข้ามาในห้องโดยสาร และความเงียบที่ทำให้ผู้โดยสารดื่มด่ำกับบรรยากาศได้อย่างเต็มที่ เป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวหลายคนชื่นชอบที่สุด นอกจากประสบการณ์ภายในรถไฟแล้วการบริการจากพนักงานก็น่าประทับใจไม่แพ้กัน ทุกคนผ่านการอบรมอย่างมืออาชีพ มีความสุภาพเอาใจใส่และพร้อมดูแลผู้โดยสารตลอดเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นการให้คำแนะนำการช่วยจัดเก็บสัมภาระการบริการอาหารและเครื่องดื่มหรือการช่วยเหลือผู้โดยสารพิเศษ รถไฟขบวนนี้ต้องการสร้างมาตรฐานใหม่ขององค์การบริการแบบไทยระดับพรีเมียมให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ เมื่อพูดถึงกระแสในโลกออนไลน์ผู้คนต่างพูดถึงรถไฟขบวนนี้อย่างกว้างขวาง ภาพและวิดีโอของรถไฟถูกแชร์ไปทั่วโซเชียล มีทั้งความตื่นเต้นความภาคภูมิใจ และความรู้สึกว่านี่คืออนาคตของระบบขนส่งไทย หลายคนบอกว่านี่คือรถไฟที่รอคอยมานาน และเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่กำลังเกิดขึ้นจริง ไม่ใช่แค่โครงการบนกระดาษแต่คือสิ่งที่จับต้องได้และพร้อมใช้งานแล้ว ทั้งหมดนี้ทำให้รถไฟกรุงเทพมหานครเชียงใหม่รุ่นใหม่กลายเป็นหนึ่งในยานพาหนะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของปี 2026 ไม่ใช่แค่เพราะรูปลักษณ์ที่สวยงามหรือเทคโนโลยีทันสมัย แต่เพราะมันได้เปลี่ยนความคิดของผู้คนเกี่ยวกับการเดินทางด้วยรถไฟในไทยไปอย่างสิ้นเชิง การเดินทางที่เคยยาวนานและน่าเบื่อ ตอนนี้กลายเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นและมีระดับมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าทำให้ผู้โดยสารรู้สึกว่าการนั่งรถไฟไม่ใช่แค่การเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง แต่เป็นการพักผ่อนการท่องเที่ยวและความประทับใจที่เกิดขึ้นตั้งแต่วินาทีแรกที่ก้าวขึ้นขบวน ท้ายที่สุดรถไฟหรูขบวนนี้ไม่ใช่เพียงยานพาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การก้าวสู่อนาคตของระบบรางไทย เป็นความหวังใหม่ของการเดินทาง เป็นแรงบันดาลใจสำหรับโครงการรถไฟรุ่นต่อไป และเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ หากคุณกำลังคิดจะเดินทางไปเชียงใหม่ หรืออยากลองประสบการณ์ใหม่ๆนี่คือรถไฟที่คุณไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาด เพราะมันจะทำให้คุณเห็นว่าการเดินทางไม่ได้มีค่าหรือดีเพียงปลายทาง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างทางก็สามารถงดงามและพิเศษไม่แพ้กัน